เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเทนนิสจากช่อง Tennis_God Studio นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีฟาร์มเพชรนะครับ ชั่วโมงละประมาณ 35 ล้านเลยนะครับผม โอเคนะครับ จะต้องทำยังไงและต้องใช้อะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
愛してるよ my love my love 腕の中で my love my love 夢の中へジャイバジャイバ。
โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาที่โลกที่1นะครับ Spa World นะครับผม มาที่โลกที่1นะครับ จากนั้นก็เปิดไข่ฟองไหนก็ได้นะครับ จะเป็นฟองนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นฟองสุดท้ายก็ได้นะครับผม เพราะ damage มันตีกล่องประมาณ 17.5B ไม่แตกนะครับผม เอาตัวไหนก็ได้นะครับ damage มัน ตั้งแต่ 2 นะครับ ถึง 5,000 ประมาณนั้น 5,000 ถึง 10,000 นี่แหละ damage มันอยู่ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งทั้งวันตี 17.5B ไม่แตกอยู่แล้ว อันไหนก็ได้นะครับ สุ่มมานะครับ ตามจำนวนที่เราใส่ได้นะครับ ของผมนะครับ ใส่ได้ 19 ตัวนะครับ ก็สุ่มมา 19 ตัวนะครับผม ตัวไหนก็ได้นะครับ ซึ่งผมสุ่มเป็นแมวนะครับ เตรียมมาแล้วนะครับผม ผมสุ่มเป็นแมวเตรียมมาแล้วนะ จากนั้นนะครับ พอสุ่มได้แล้วครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ มาที่โลกที่2นะครับ Enchant Forest นะครับ ที่ Fantasy World นะครับผม ปึ๊บ พอท่านผู้ชมมาใช่ไหมครับ ให้มาที่ Enchanting Pet นะครับผม นะครับ มาที่ Enchanting Pet นะครับ ให้มาตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เข้าไปนะครับ Enchant ตัวนะครับ ให้กลายเป็น Diamond นะครับผม Diamond 1 Diamond 2 Diamond 3 Diamond 4 Diamond 5 หรือ Royalty ก็ได้นะครับ มันก็จะบวกเพชรนะครับผม Diamond 1 นะครับ บวก 10% Diamond 2 บวก 20% Diamond 3 บวก 35% Diamond 4 บวก 50% และ Diamond 5 บวก 65% นะครับ รวมถึง ตัวที่เป็น unique นะครับ Royalty นะครับ บวกถึง 100% เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นก็เก็บไว้นะครับผม นี่นะครับของผมเป็น Diamond 5 ทุกตัวนะครับ บางตัวก็จะเป็น Royalty นะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม นี่ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปที่ด่าน Tech World นะครับ มาที่ Alien Forest นะครับ กดมานะครับผม โอเคนะครับ พอมานะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับว่าท่านผู้ชมใส่ได้กี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตีให้ได้เพชร drop ตามจำนวนนั้นนะครับผม ของผมใส่ได้ 19 ตัวใช่ไหมครับ ก็ต้องให้เพชรตรงนี้นะครับ มันมี 19 เม็ดนะครับ ซึ่งผมได้ตีไว้แล้วนะครับ นับดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 เห็นไหมครับ 19 เพชรแล้วนะครับผม ให้ท่านผู้ชมนะ equip ตัวที่เราไป enchant มานะครับ เป็น diamond หรืออะไรก็ตามนะครับ ปึ๊บ equip ไปนะครับ ปึ๊บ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  equip ไปนะครับผม เวลาที่ท่านผู้ชมนะครับ ทำให้มีเพชรตามจำนวนตรงนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมใช้ ทีมหลักเลยนะครับผม เพราะมันต้องถ้าเกิดใช้พวกตัวเนี้ยมันตีตรงนี้ไม่แตกแล้ว เราให้ใช้ทีมหลักนะครับ ตีตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้เพชรตามจำนวนตรงนี้นะครับ นี่นะครับทำตามผมนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น อนะครับ แล้วก็ตีอย่างนี้นะครับปึ๊บ ตีไป นี่นะครับ ตีให้เพชรมันเด้งแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้ท่านผู้ชมถอดทุกตัวออกนะครับ ห้ามเอาตัวไปตีกล่องอื่นนะครับ ให้ถอดออกนะครับ มันจะเด้งเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเด้งเป็นแบบนี้นะครับผม คือแบบเราไม่ได้ใส่ตัวสักตัวจากนั้นมันก็จะเด้งเลือดอยู่นะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ทำตามจำนวนนะครับผม สมมุติของเราใส่ได้สัก10ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ทำตามนั้นเลย ทำเพชร10กองนะครับ นี่นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเรายิ่งใส่ตัวเยอะนะครับ เราก็ต้องยิ่งทำแบบนี้เยอะนะครับผม โอเคนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูอีกสักกองหนึ่งนะครับผม คลิปอย่างนี้นะครับปึ๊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 บ โอเคนะครับ จากนั้นก็ตีตรงนี้ต่อ โอเคนะครับ พอเพชรเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ปึ๊บ ตีเอาออก unequip โอเคนะครับ เอาออกปึ๊บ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 ขึ้นอีกแล้ว เอาออกให้หมด โอเคนะครับ เอาออกก็ประมาณนี้นะครับทำให้ครบทุกอันเลยนะครับผม ก็ equip ใหม่นะครับ แล้วก็ไปตี จากนั้นก็ unequip นะครับ แค่นั้นครับทำให้ครบ 19 อันเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ทำได้ครบทุกอันนะครับ
2,000 years later.
โอเคนะครับ พอท่านผู้ชมนะครับทำตามครบตามจำนวนเรียบร้อยนะครับ ตามสัตว์ที่เราใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม จากนั้นก็ equip ทุกตัวนะครับ ปึ๊บ equip ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จากนั้นนะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นซิงเกิลนะครับผม จากนั้นก็แยกตีตามทีละตัวเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราเอา1ตัวไปตี1กองนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ มันจะได้เพชรน้อยลงนะครับผม ไม่เชื่อท่านผู้ชมลองไปดูนะครับ ให้นำให้ทำแบบผมดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองหลายรอบนะครับ จากนั้นครับ เอาไปใส่ทุกกองเลยนะครับ ปึ๊บ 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 3 4 5 6 7 เห็นไหมครับ ถ้าใส่ปุ๊บมันจะมีวงกลมล้อมรอบนะครับ 8 9 10 11 12 13 อันนี้ยังไม่ได้ใส่ 12 13 14 15 16 17 18 19 โอเคนะครับท่านผู้ชมลองดูนะครับ ดูเพชรมันเด้งขึ้นมานะครับขณะผมยังไม่ได้ไปเดินเก็บเลยนะครับผม พร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะยืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ยืนรอให้เพชรเด้งนะครับ ดูนะครับผมดูเพชรเด้งนะครับ นี่นะครับดูครับเพชรเด้งเต็มไปหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ AFK ไปสักพักหนึ่งจากนั้นก็เดินเก็บให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ถ้าเกิดเรา AFK จริงๆนะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปยืนตรงกลางนะครับ มันจะมีแสงตรงนู้นอยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมไปยืนตรงนั้นนะครับ เพราะถ้ายืนแบบนี้ปุ๊บเราจะไม่ได้เพชรสักเม็ดเลยนะครับ เราต้องไปยืนตรงนู้นอย่างน้อยก็จะได้เพชรด้วยนะครับ ถ้าเกิดเรากลับมาดูอีกทีปุ๊บก็พยายามเดินเก็บเพชรที่เราเก็บไม่หมดนะครับ จากนั้นก็จะได้เพชรเยอะมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ AFK เพชรที่แบบได้เยอะที่สุดในตอนนี้นะครับผม ถ้าเกิดคราวหน้ามีวิธีที่เยอะกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ดูครับนี่ครับเพชรเริ่มเด้งมาแล้วนะครับผม เพชรเด้งมาเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ AFK ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้เพชรมีอยู่ 76,989,154 นะครับ เดี๋ยวไปเก็บปุ๊บ น่าจะได้เป็น เกือบ 80 ล้านนะครับ ถ้า AFK นานๆหน่อยนะครับผม ชั่วโมงละ 35 ล้าน ได้หรือไม่ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ AFK กันยาวๆสักพักหนึ่งนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้เพชรมาอยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะครับผม เพชรมันก็ drop มาเยอะนะครับ ท่านผู้ชมพร้อมที่จะไปเก็บมันไหมครับ จับตาดูเพชรผมไว้ดีๆนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 76,989,154 นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปลุยกันเลยนะครับ อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพชรมัน drop เยอะมาก ไป เดี๋ยวจะไล่วนจากฝั่งนู้นก่อนนะครับ ดูนะครับ ดูครับ เด้งเยอะมากนะครับปึ๊บนี่ ดูครับ ดูครับ 77 ล้านกว่าแล้วครับ 77 ล้านกว่าแล้ว 78 ล้านแล้วนะครับผม เพชรอยู่ที่ 78 ล้านแล้วนะครับ โอ้โห ดูสิครับ เดินวนอย่างนี้นะครับ ได้เพชรเยอะมากนะครับ เมื่อกี้ยังมีเพชรนิดเดียวอยู่เลยนะครับผม เมื่อกี้มี76ล้านกว่าๆนะครับ ตอนนี้78ล้านจะ79ล้านแล้วนะครับผม ใกล้แล้วใกล้จะ79ล้านแล้วนะครับผม ได้เยอะมากนะครับเยอะมากรึบปรึบปรึบ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น นี่นะครับดูสิครับเพชรมันเด้งมาเป็นหมื่นนะครับเป็นพันเป็นหมื่น บางครั้งก็รวมๆกันเด้งเป็นแสนเลยนะครับ โหดูสิครับเพชรเด้งรัวและเร็วมากนะครับ เดินวนอย่างนี้นะครับผม ถ้าท่านผู้ชม AFK นะครับก็ยืนอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ตรงนู้นนะครับ จากนั้นก็ถ้าเกิดว่างๆนะครับก็เดินมาเก็บเพชรรอบๆอย่างนี้นะครับ เพราะเพชรมันจะ drop ตลอดนะครับผม โอ้โห เพชร79ล้านแล้วนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องไปเทรดตัวอะไรต่างๆเลยนะครับผม แถมใช้ตัวพวกแมวพวกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับใช้ตัวด่านแรกได้เลยนะครับผม ดูครับ โอ้โห ถ้าคนที่มาด่านเทคได้นี่รับรองต้องเป็นตัวเทพๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ทำได้น่าจะเกือบทุกคนเลยนะครับผมแต่สำหรับคนที่มา ด่านนี้ได้นะครับก็น่าจะต้องมี damage อยู่พอสมควรนะครับผม และคนที่มาได้นะครับก็จะได้เพชรเยอะมากนะครับผมได้เพชรเยอะมากนะครับดูครับเมื่อกี้ประมาณ76ล้านใช่ไหมครับตอนนี้จะ80ล้านแล้วครับผม เกือบ80ล้านแล้วนะครับผมถ้าผมไป AFK อีกสักนิดหน่อยนะครับรับรองนะครับ80ล้านนี้ได้แน่นอนนะครับ โอเคครับดูนะครับ โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายมุ่งสู่ 1,000 Subscribe กัน